หัวลูกปากไหน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขสุขคนสุหมองสุบอนพบพอกับสองน้องแทนนะพี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบกับสองน้องแทนคือเก่าเนาะซื้อมาเจอหนาใหญ่แม่น้องแทนนะพี่น้อง
เดี๋ยวนะ เอางามสุดแล้วบ่นี่ฮะงามสุดแล้วไหมนี่เออบ่จะได้เหลือใหม่จนเมื่อยจนเมื่อยคนหาใหม่ให้เจ้าแล้ว
อย่าตีนะ ว่านี่เห็นเบิ่งนะเอาโลดนะอย่าตีนะ มาฮ้อนเลย
ให้แล้วยังเลือกมาให้ได้ตะกี้ก่อนสิบ่ได้อยู่มาเจ็ดเม็ด
ว่า
เอาดึงมาดึงมา
เขามาส่งไหม
สิเลือกอีกนี่ว่านี่ไปเบิ่งนะไปเบิ่งลงมาเอาโลดนี่โอ้ยมีทำท่าตีครับเข้ามาได้นี่
โอ้จะมาตีที่เจ้า
เฮาว่าสิไปยกเลิกซะบ่เฮาว่า
โอ้ยขึ้นมานะไปเอารถขึ้นมาเลยค่ะ มาแต่เอารถไปส่งยังวะ
อืม
ถ่ายแล้วเดี๋ยวนี้
โซล่าโซล่า ไปส่งโซล่าเขา
เป็นอะไรมาขึ้นนี่
มาไปส่งโซล่าก็มาเลือกใหม่ให้เพิ่นบาดนี้
หาไม่มาเลย
เพิ่นสิเละอันนี้ตอบกันบ่
อันนี้ไม่ไม่ตีทั้งหน้านะแม่นบ่นี่นะ
ตีพัดลมไม่ตีพัดลมเด้อเนี่ย
จักบ่ฮู้เฮาบ่เป็นช่างเฮาบ่ฮู้นำจักไม้หยัง
น้องก็จะทำ
เออก็จบ
นี่คือว่าเมียลอยปีไปยังว่าเลยต้อนรับ
ไปแล้วก็ช่วยเมียตีไปเบิดมือเบิดคืนนะที่บอก
ไปดูเลยเด้อไปผมมาไปดูเลยได้
รอดูกันนะพี่น้อง
ว้ายเขาแต่งขอดนั่นผู้ที่
เขาเขาสิส่งอะนะ
อืม
ว่าให้เราชมกัน
โอ้ยแบบนี้ข้าเจ้ามีผมไปอยู่น้ำอยู่ประจักไปดูน่ะไปตลอดดูไปให้ครบอีกว่าเลยนี่
มันหนาวลงมือน่ะก็ได้อยู่ได้
ยิ่งอัน
จะมีหมอไผ่
เออน้องบ่
ป่วย
ซ้ายรอทางไหนไปได้
แต่ครัวลง
ตัวนี้
อ่า
หมุนมุงนี้
บอกมันก็
หวยปลาแดก
ไปไกลแล้ว
เดี๋ยวไปจอดกันในเวลากันไปมันตื่นกันหันไปว่ากันเล่นซะ
บ่ไปแล้วนะกินได้น่ะ
ว่าจะไปอยู่คืนนี่ว่าจะลงกันพาหน้าที่เจ้าขึ้นแล้ว
เพิ่นมาส่งไม้ให้
มันหนาวแล้วผมไป
น้องแทน
ก็ทางเหนือน่ะบ่มีบ่
โอ้ยเหลื่อมตา
ลดลงขึ้นซื้อมาไพ่หนึ่งหมอเจ็ดล็อกไป
เหลื่อมตา
บ่ต้องซื้อชื่อบ่ได้ยืมเขาก็บ่ให้
บ่ให้แล้ว
บ่แม่นว่าบ่ให้หมอเจ็ดสิบขาดไพ่
อืม
หนักจุ
มันบ่เฮิม
โอ้ยบ่ ครึ่งจะเบิดครึ่งกับบ่เบิด
มันก่อนจะทำหน่อยละตาย
หมอเขาเลย
นี่นะ หมอรถนี่
โอ้
เรียบร้อย
ไปชื่อใส่ไปจ้างมารถน่ะ
ไม่เอารถไปแล้วเอารถสาก
จังไง
ถ้าเฮ็ดเฮ็ดนำบุญน้องก็บ่แม่นว่าว่าหยังดอกลูกน้องมันว่าบ่เป็น
อืม
บอกคือจี้เขาบ่จะเคาะบ้านได้มาอัดเครื่องให้
โอ้ยอันนี้ก็บ้านโมงเนี่ย
เอาเขาปูเสกหั้นเด้ มันนำ
หัวครัว
คนเครื่องบ่นะ
บ่อัด
ของกระเจ้า
ของเขา
เอาบ่ฮู้
ก็ได้ว่าคนเครื่องกับผูกรถอัด
บ่
โอ้เลี้ยงไก่
ตะปูสามน่ะบ่ได้เด้อตะปูสามข่อยเบิด
ผมว่าก็ห้าวข้างทางนี่แหล้ว
น้องไอ้น้องแล้วก็นะ
แม่นแต่ว่า
บ่เอาลูกน้องอยู่บ่กันเนาะบัดนี้เนาะต้องไอ้น้องไปแล้ว
อ่าลูกน้องบอกเกะกะ
เมืองเมืองแนวใดเว้าหลาย
บอกว่าเช็คใหม่ว่าเนาะ
ไปเข้าเด้อเข้าร้ายเลยเต็มร้อยนะโอ้ยช้องนะกับลูก
มาใครอยากได้เมียใหม่เด้
กลางคืนมาอะไรบ่อยู่
มา
นี่แต่เนี่ยอยู่คนเดียวก็เอากับลูกเนาะ
อืม
อืม
ใครอยากได้เมียใหม่เด้กับเมีย
โอ้ยอยากได้เมียใหม่ก็จะยากหยัง
เมียน่ะก็นอนเทิงเมียนี่นอนลุม
อย่างนี้นะอยากได้เมียใหม่ก็สิเป็นหยังเหมือนอยู่อันอยู่เฮือนหลังบ้านม่วงไงหลังหนึ่ง
ยับเขาไม่ว่าอะไรจ้านะ
อยู่ผู้ก็จีฮู้นำติ
ฮะ เออ
บัดขับมาก็เอาผ้าแพรแดงนั้นไปห้อยไว้ อยู่ห้องใดก็ได้ คือเขาไอ้
อยู่พี่ภาษา
เออเนี่ย
เขาเล่นให้เบิ่งอ่ะเด้มื้อแรกนี่สินอนอยู่ห้องใกล้คือห้องเนื้อก็เอาแพรแดงนั้นไปผูกไว้พวกข้านั่น
ผู้กบอึด
แค่นั้นบ่
เออ
แต่ว่าบอกรู้นะ
อ่าคู่มือนี่บ่กล้าเข้าเสียวตะหลังมันเข้าไฟลงวันนี่
เขาจะเอาไปลง
เอ้ากลายไปเมื่อคืนนี่คือไฟแดงนูนอยู่
เออเขาไปดูดูเหรอ
พอลี
มันมันจะว่างเลย
นั่น
บักน้อยเด้
เวรกรรม โอ้ยผ่านไปเมื่อคืนนี่มาเมื่อคืนนี่ไฟแดงนูนอ้าว
เอาไปดูดูเอ้ย
เอาเขาเอาบักน้อยลง
บูแล้วคนอยู่พี่
โอ้แต่อยู่พี่ยังหูจักเนาะ
ไปดูสิวจักหนัง
ไปเมื่อนั้นกัน
ไป ว่าง่ายๆไปจนลืม
ไปเมื่อนั้นก็มาปุ๊บ
ว่าผมบ่ได้มาได้
ยังจากสติงเขาแป๊ะแป๊ะอยู่
ว้าว
คันคือไม่พอดไปนำแน่
กับตามในเรือลำ จะลนั่งเพิกจะพรเฉยอยู่
มือมือแม่แม่เลื่อยของทุกคนแล้วปาดมันน่ะตัดเอาพอเสาลงมันน่ะ
โอ้โหไปเลยว่าโถบอกก่อนนานไหน
เพิ่นผู้จ้อยแล้วเพิ่นดึงบ่ได้
พอจะดึง มันใส่แห้งกูอ้วน
ให้เพิ่นโอล หุ่นนะบ่
โอ้ย
ไปเขาสิว่าว่าผู้จ้อยแห้กระยาดึก
ไอ้ผู้ว่าดึงซาผู้ว่าน่ะเนื้อนั่งลายบ่ผู้จอย
นี่ตัวนี้มันเอาเอาแป้น
จอยนะมันเนื้อหนังบ่ลาย
เอาไม้เป็นมาแล้วก็เอาไม้เป็นมาโปะอยู่ขึ้นเด็กน้อยเพิ่นเหยียบง่อยหักเลย
บ่ฮักกันมาอยู่นั่นน่ะบ่ฮัก
ญาติเด็กน้อยเกิน
บ่โอ้ยได้มาขึ้นก็บ่ฮักกันอยู่นั่นน่ะนอกจากว่ามันออกดำละแผ่นสองแผ่น
พื้นมันก็จะแก่
กันหักก็ไปเอาไหม
โอ้ยต้นอนาก็ต้องว่ากันใหม่เด้อ
บอกว่าผู้นี้บอก
นี่อันนี้นั่นเอามาเพื่อไว้มันบ่พอคันมันเหลือเป็นมัดเดี๋ยวมันบ่หักแหละส่งคืนได้
ว่าโอ้ยอย่าเถอะอย่าไปเลื่อนเถอะว่าเรือจังดีอันนั้นน่ะ
ว่าเผื่อหวาคันมันเหลือคันเรือเป็นมัดคันเรือไอ้ยกออกแล้วแล้วจะให้มันเรือมันบ่เหลือแล้ว
แม่นพ่อเจ้า
รีบเลย
เพราะคอยนะแต่เบิ่งเลยยังบ่ได้เก็บไว้เพื่อนครับ
จักแล้วบิดน้ำเหล้าแต่ว่า
แต่ผู้สามผมเนี่ย
แต่ผู้สามทุกข่อยเบิด
เออบ่มีกับมันบ่ได้ใช้ปัญหานะซื้อใช้ก็ได้
เออแต่ผู้สามทุกข่อยเบิด
อืม
บอกให้อยู่ได้
สิยกโค้งมือได้สะลุง
ว่าโยกมันต้องมีหินมีหยังมาคือต้องเครื่องลุมซะก่อน
คุณลุงก็แล้วรับเลย
เออสิย่อขึ้นแล้วคนลุมลุกหลังบอก
เออ
บ่ได้ได้อย่าเฮ็ดได้แน่น่ะมันสุด
มันชุดว่าคันย่อขึ้นแล้วมันแล้วแล้วได้
เออแม่นความเจ้าแหล้ว
อยู่มือแรกมากมืออื่น
เคยบ่เคยบ่เอามือแรงนี่มามืออื่นน่ะ
อ้าวบอกแจ็คแจ็คแบ็คโคนะมันก็ยังซื้อคำ
เช็คเบิ่งได้เด้อไม่น้อยนะ
ซื้อแล้วมันยังขาย
สิบสองตัว
ขัดเทียงหน้ามันแม่นแล้วเลย
นะเช็คได้ไหมนะนั่นนะแล้วเมื่อแบบพบกับหอย
ไม่ก็เล็กตัวใดแพง
แต่ร้านกาแฟนี่นะ เล็กให้ข้านให้ข้านบ่แพงธรรมดา
หมดแล้ว
เออเลขคาดน่ะเอาทับที่
สมมติ
คาดว่าทางนี้คือ
บ่ได้
ถามหมดแล้ว
บ่ให้ถามเนี่ยว่าความคิดเห็นข่อยนี่ อันนี้เล็กไม่นี่จะเซนเอามานี่
ไม่เก้า
บ่แล้วทางเบิด
วิ่งตุ้ย
ทางเบิดน่ะเปรียบสมมติว่าเล็กก็ไม่นี่
เก้า สิบสี่
อันเก้าเก้าสเอ็ดเก้าห้า
ครับเป็นเล็กได้บัดมันสิโตกเท่าไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้นะ
แปดเก้า
สองเซนเก้าร้อย
สองสี่หก
เดือนหนึ่งวะเดือนนี้สี่คูณแปดเสร็จละเจ็ดร้อยป้ายเลย
น่ะ
เล็กเดี๋ยวนี้บริตัวไหนสี่คูณแปดเสร็จละเจ็ดร้อยป้ายเลยเดี๋ยวนี้นะ
เออ
เออขอยไปตัวชุมเจ้าได้จังไหนไปอยู่กับตัวบ่แม่ได้
บ่
ให้ตาคำนะแบกใส่บ่ามานะ
สิพากันเมื่อบ้านนะบ่
คิดมันจะแรงกับว่ายเอ้าแกมาให้เล่านะเดี๋ยวต้องเล่ากับตัวอยู่อะไรมันป้ายไปแล้ว
ซับก็มีกดอันตี
ไหนเอาไม่ได้ใช่
กดเอาโทรศัพท์มาทอนเอาเบอร์นะ
เนี่ยท่านนี่บ่มีบ่
นะพวกสาว
ถามเฮ้ยดีใจอยู่
หมื่นสอง
หัวมันสิดีใจก็เสียเงินไม่ได้ถามหล
ไม่ใช่ตัวมันบ่ได้ถือเลย
ติดหม้ออยู่เส้นหนึ่ง
บ่สิถามว่า
ฮะ
เจ้า
บ่ครับอยู่เส้นหนึ่งติดหม้อครับ
พ่อน้องแทนว่าดีใจบ้าบ่เสียเงินว่าซะ
ชอบป่าแล้วแหละ
หมื่นสองพี่น้อง
เออนะ
จักห้องนี่ลุง ได้สองห้องบ่
เออสองห้องอะไร
เออ ได้สองห้องพี่น้องเอ้ย
ครบตัวนี่
ครบแต่ว่า
อยู่ในที่นี่รวมแล้วจักโต
บินพี่น้อง ได้เสียเงิน <laughs> พ่อน้องแทนว่าดีบ้าบ่ได้เสียเงินว่าซะพ่อน้องแทนว่า
เด็กน้อยคือน้อยอ้อนขอบบ่ปกแต่
ย้านหั้นแหละ
ให้เอามันหน้าน้อยมันหน้าใหญ่นะมัน
แม่แทนก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้อง ลาเลยเด้อ บ๊ายบาย.